สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับยินดีรับสู่ช่องทีค่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ วันนี้ครับวันที่พวกเรารอคอยและเรารอลุ้นนะครับ ที่อัยการมุกดาหารวันนี้ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ขอให้ดำโชคดี ขอให้มีตำแหน่งติดตัว เป็นว่าที่จำเลยในวันนี้ผมเชื่อครับว่าวันนี้ครับ นะครับ ดำจะได้ตำแหน่ง นะครับ ได้ตำแหน่ง จำเลยแน่นอน เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เป็นเพียงแค่นิทานเท่านั้นทุกท่านครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับท่านใดเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามกับผมเจ้าของช่อง ไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเรารอคอย นะครับ <coughs> วันนี้เป็นวันที่พวกเรารอคอยอีกหนึ่งวัน ที่พวกเราตั้งหน้าตานะครับที่จะให้อีดำนะครับ ผู้ที่บุกรุกป่าในนิทานเรื่องนี้ได้รับโทษ ให้อัยการมีการสั่งฟ้อง นะครับวันนี้ ผมยังเชื่อมั่น และนั่งยันนอนยันตีลังกายัน ครับว่าจะต้องออกมาในทางที่พวกเราคาดหวังกัน นะครับ นะครับ แล้ววันนี้นะครับนะมันก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีอัยการสั่งสอบเพิ่มเพื่อให้มันเข้าองค์ประกอบ หรือไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบเพิ่ม สั่งฟ้องเลย วันนี้ครับดำขอให้มึงโชคดี นะครับหลังจากที่เมื่อวานไปฟ้องน้องมึง เย้ยวเย้ยวเย้ยวดีใจนะพลังเละดีใจ นะเมื่อวานนี้กลุ่มพลังเละนี่โหยนะคึกครื้นอยู่น่าดูนะครับเนี่ยหลังจากที่ฟ้องแป้งได้ วันนี้จะเป็นวันที่พวกมึงเศร้าใจหนึ่งวัน เมื่อดำ จะได้รับตำแหน่งใหม่ แต่วันนี้ พวกมึงเตรียมเช็ดชู่ไว้เยอะๆ เอาไว้ซับน้ำตา ในเวลาที่ดำต้องอยู่ในห้องขังใต้ถุนศาลทำเรื่องประกันตัว นะครับ แล้ววันนี้ จะเป็นวันที่ดำช้ำใจที่สุด วันที่สามสิบเอ็ดมกราจะเป็นวันที่ดำจารึกและจดจำวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น มึงทำน้องมึงได้ มึงก็จะคิดว่ามึงรอด นะ จะคิดว่ามึงรอด มึงไม่รอดแน่นอนดำ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เตรียมทนายยัง ทนายอินฟูกลับยัง เพราะว่าโล้นคงไม่ว่างหรอกเพราะว่าโล้นต้องหาเสียงเพราะใกล้แล้ว นะครับอ๋อหรือว่าทนายอินฟูยังอยู่ ไหนๆมาแล้วทนายฟูยังอยู่ ใช่ป่ะ หรือว่าอย่างไร นะครับ หรือว่าอย่างไรครับ นะ โชคดีนะได้ทนายอินฟูนี้มาโชคดีมาก ทนายอินฟูนี้รวยเละ นะทนายอินฟูนี้รวยเละ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ให้ทนายอินฟูสู้ก็ได้ นะให้ทนายอินฟูสู้ นะครับ ทนายอินฟูก็ชอบอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ใช่ป่ะ เพราะว่าทนายอินฟูคนนี้ในนิทานเรื่องนี้ก็อยากมีแสง อยากจะมีแสง นะโหนโหนแสงเหมือนกันต้องการแสงเยอะ นะครับต้องการชื่อเสียงเพราะว่าสำนักเพิ่งเปิดใหม่ ก็เลยอยากจะมีเสียงอยากจะมีแสง อ่ะก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนครับจะเป็นวันที่อีดำนะครับที่เราต้องจดจำ เวรกรรมมีจริงนะดำ มึงมันใจดำมากๆที่ฟ้องน้องมึง ใจดำ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ รักษาสิทธิ์ รักษาสิทธิ์ไป แต่ระวังจะเสียสิทธิ์นะคะ ระวังดำจะต้องต้องเสียสิทธิ์นะคะมึงรักษาสิทธิ์ได้มึงรักษาไป วันนี้จะเป็นวันตุยของเจ้า เราติดตามชม นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ผลจะออกมายังไง ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจระเข้ก็ออกมาให้เราดูเอง นะครับเดี๋ยวจระเข้จะออกมาให้เราเห็นเอง นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนติดตามเฝ้ารอคอยวันนี้ กันอย่างใกล้ชิด ติดตามรับชม นะครับ กลุ่มพลังเละ เมื่อวานเยาะเย้ยแป้ง นะครับคึกคืนกันน่าดู พวกมึงคึกคืนกันน่าดูใต้คอมเมนต์โอ้โหเย้ยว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  ที่อีดำไปจัดการแป้ง วันนี้ ถึงเวลาที่พวกมึงก็ต้องถูกเยาะเย้ยบ้าง ในตำแหน่งใหม่ ถ้าโชคดี ก็อาจจะยื้อเวลามึงได้อีกในการสอบพยานเพิ่ม ถ้ามีคำสั่งจากอัยการ แต่โชคร้าย วันนี้ ก็จะได้ตำแหน่ง จำเลย วันนี้ครับขอให้ดำได้ตำแหน่งจำเลย ผมเชื่อเรื่องเวรกรรมครับเวรกรรมมันมีจริง ไม่ต้องไปรอชาตินู้นชาตินี้ชาติไหนหรอกเวรกรรมที่ทำกับพ่อกับแม่ เวรกรรมที่ทำกับครอบครัวนี่นะครับผมเชื่อ ว่าสักวันหนึ่ง อีดำได้รับผลกรรมนั้นทุกคนครับ นะครับทุกวันนี้ มันไม่ได้เป็นผู้ผู้สงสารน่าสงสารเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะครับ แล้วทุกวันนี้ นะครับ มันก็ไม่ได้จน นะครับ ในการที่ยุติการสร้างบ้าน ต่างๆ ก็เพราะเรียกร้องคะแนนสงสารให้ฟรีซื้อของ และการที่มันฟ้องฟ้องแป้งเนี่ย ก็ฟ้องเพราะเอาใจ เอฟ ซี ที่เขาไม่ชอบแป้ง เอฟ ซี หลายคนของอีดำ เกรงว่าอีดำใจอ่อน ฟังนะ คนอย่างอีดำนะครับ คนคนนี้มันใจใจมันไม่อ่อนแน่นอน นะครับ ก็รอดู นะครับ ว่า วันที่สี่ที่ห้าเนี่ยฟ้องเขาได้คดีแรก แล้ว คดีของแบ๊ะแบ๊ะ มึงคิดว่าแป้งเขาใจอ่อนให้มึงเหรอ นะครับ มึงจะเอาคดีมึงสองไปแลกหนึ่งไม่ได้หรอก นะครับจะเอาคดีสองไปแลกหนึ่งไม่ไม่ได้ นะฝากไว้คิดพิจารณาด้วย วันนี้นะครับพี่ซีครับเราติดตามอย่างใกล้ชิด ผมก็ติดตามนำข่าวนำเสนอให้กับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชน ได้ สดับรับชมกัน นะครับว่า ผล จะออกมายังไง ขั้วบวกขั้วลบ แต่ผม มีธงในใจแล้วล่ะครับทุกคน นะ ก็ขอให้มึงโชคดีนะอีดำ นะ โอเคครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ